เครื่องเกมนี้ขายไงครับ เป็นฐานชาร์จก็ได้ยี่ห้อเยล
บีดเอ็กครับ จูเลนเจอร์
สไลด์เป็น PSP Go
รถไฟแปลงร่างหุ่นยนต์โทมัส
เป็นรีโมททีวีได้
เฮ้ย TCT
อะไร ค่อยน่าจะคุณคือเคนวูด
วังเชาและหมาฮั่น
เครื่องเล่น P3 ไหมครับยุคแรกไงถ่ายกับ Action Replay ป่ะ
ไปแล้วครับโดราเอมอนกับเครื่องฟามิคอม
อย่าเพิ่งเอาไปเลยผมยัง
สมัยผมเด็กๆเลยอะรถล้วนๆ
เด็กๆชอบเลยมีเวลาบอกว่าบันทึกไปกี่นาทีโตชิบ้าซาเบลด้วยครับเนี่ยมาโซนิกจะเป็นเครื่องใสๆ
ผมเดินกับคุณแบงค์มาไม่เคยเจอนะ สะสมได้ขนาดนี้ต้องหลายเล่ม
ยากพี่แผ่นหนึ่งยังหายากเลย
แล้วสมัยก่อนก็คือตังอ่ะเล่มมันน่าจะ10 บาท9 บาท
ครับครับผม
แต่คนที่จะใช้9 บาท10 บาทอ่ะ
ฮะ
ขนมปังก้อนละสลึงอ่ะ
ครับผม
ครับ นี่
สุด
โรงเรียนสตรีบ้านทวาย
ๆบ้านถวาย
โอ้โห
โอ้ my god
สุดคูณ
อันนี้คือเก่าหมดเลยอ่ะ
จับคู่แล้ว
เนี่ย
ไปได้มายังไงเนี่ย
ครับ
ดูดิ
จับคู่แล้ว
ป.2
หนังสืออ่านประกอบสังคมศึกษาประถมศึกษาปีที่2คนที่เราไม่เคยลืม
ครับพี่
กระทรวงศึกษาธิการโอ้โหทุกคนแบบเรียนสมัย
โอ้โหนี่ยัง พิมพ์ดีกันอยู่เลย
อันไหนสวย
ผมว่าน่าจะยุค 60 เลยมั้ย
ข้างหลังนี่นะ
น่าจะ 60เลยมั้งเนี่ย
เก่ามาก
ครับพี่
พอลาย
เออหุยเกมอะไรวะเนี่ย
มันก็คือมัน
อันนี้เหมือนกับจะถอดจอเปลี่ยนเกมได้นะครับ
แตก
เออถอดจอเปลี่ยนเกมได้
ครับพี่ขอบคุณมากนะครับ
โอเคเฮ้ยคุณแบงค์ดูดิ
โอ้ของดีๆเฮ้ยเกมโอ้ยพี่มันโอ้กุญแจนี่ก็
แตกต่าง
โอ้โหกุญแจกโลบนี่โบราณเลยนะครับ
แตกต่าง
กุญแจพวกนี้ต้องมี 30-40 ปีครับเนี่ย
ครับ โหคุ้นมากเลยกุญแจแบบนี้นะ
กุญแจอย่างเงี้ยเมื่อก่อนจะคุ้นเนาะของหน้าบ้านกันอย่างเงี้ย
ก็ บาง อันอย่างเช่นอันนี้ไง
นี่มีกุญแจมาพร้อมเลยนะพร้อมใช้ครับนี่ยี่ห้อเยลก็แบบโบราณเลยครับ
ของพวกนี้มันมีที่เขาซื้อมาสำหร
เยลโอ้โหั
บเอามาใส่ยาดม
ยอมครับยอม
ทำขายทั่วไป
คุณแบงค์
แล้ว
เอ้ยอันนี้
มันมีตลับขายเขาเอา ก็ทำยาดมแต่
movie card ใช่ไหม
คือไว้ดูวิดีโอเหรอครับพี่ของเพวันป่ะ
ใช่ไหม movie card ป่ะใช่ไหมฮะ
ขอดูหน่อยได้ไหมครับ
MP3
ฮะเล่น P3 เหรอ
เออเฮ้ยผมเพิ่งเคยเห็นนะ
ใส่กับ Action Replay ป่ะข้างหลัง
ใช่ใช่อันนี้ Action Replay
โอ้
ปกติเคยเห็นนะ Movie Card อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับพี่
ว่าใคร
อ๋อ อันนี้โอ้โหอันนี้ไม่เคยเห็นเลย ครับพี่อย่างนี้ขายยังไงครับเครื่องเกม
ฮะ
นี้ขายยังไงครับ
เครื่องนี้มันขาย200ครับผม
200 บาท
อ๋อ
ครับ
แล้วเครื่องเล็กอะฮะ
เครื่องเล็ก150ครับ
150บาท
นี่พี่ดูข้างในนะโอเคนะสภาพ
เออ
ตัวล็อกก็ยังใช้ได้ โอ้โห
แปลงร่างไหมคุณแบงค์แปลงร่างใส่หมวกไหม
นี่ โอ้โหกุญแจพวกนี้ไม่เห็นแล้วนะ
ไม่เห็น 100 กว่าไปแล้วครับเนี้ยค่า100 กว่า
เออ กี่ปีเราก็ไม่รู้อ่ะ
อายุ เป็น100 ปีใช่ไหม
100 กว่า
โอ้โห เก่าจริงครับ ยี่ห้อเยลนะเนี่ย
เออ
ครับ
เยลนะฮะ
ทองเหลืองดูสีทองเหลืองก็รู้นี่ครับ
ครับพี่โอ้โหนี่อันนี้ส่วนใหญ่เอา
ทองเหลือง
ตำนาน
ไปอนุรักษ์แล้วครับ
โกลบเอยเยลเอย
ฝั่งนู้นส่วนใหญ่จะถือเป็นอนุรักษ์
นี่ ยี่ห้ออะไรคุณแบงค์
โอ้โหยี่ห้อนี้
ชิโยคาโชอะไรเงี้ย
โอ้โห
อันนี้อเมริกาเลยนะ
อเมริกาเหรอ
อเมริกาเลยเหรอครับ
มาเฟกนะครับผม
ไม่ทำไมเป็นภาษาจีนน่ะ
ถ้ามันมีภาษาจีนด้วยไม่รู้แต่ว่าผมเช็คแล้วมาเฟกยังของ
โอ้โหกุญแจยังใหญ่
เอา
นั้นเลย
กุญแจยังใหญ่
เหรอ นี่คือเอาไว้คล้องแบบ
โอ้โหยังล็อกได้จริงนะ
ประตูเมืองอะไรสักอย่างไหม
ล็อกได้จริงด้วยต้องวางกันครับอันนี้เป็นของที่ของสะสมแล้วครับตอนนี้
ครับครับเดี๋ยวแป๊บนึงคุณแบงค์
ใช่ คนเขาซื้อสะสมกัน
ปิดกล้อง
น่าเป็นเยอะ
คุณแบงค์อันนี้อะไรรถแปลงร่างหุ่นยนต์
Transformer ไออะไรนะ
เป็นรถเคนเหรอ
เป็นทรัค
เป็นไอตัวเหลืองอะ
ตัวเหลืองบับเบิ้ลบีเหรอ
ครับผมพอประกอบแยกมาแล้วเป็นบับเบิ้ลบี
บับเบิ้ลบี
อืม
เพราะมันกึ่งตัวนี้มันกึ่งรถเหล็ก
เจ๋งดี
ครึ่งหนึ่งเป็นเหล็กครึ่งหนึ่งเป็นพลาสติก
ครับผม
อืมครับ วางคืนก่อนนะครับ
นี่ฮะไฟฉายก็มาส่องกันนะครับทุกคน
ระวังมันจะ
<laughs> ครับ
นี่เราเจออันนี้ด้วยครับหมากฝรั่ง
ครับผมหมากฝรั่งอันนี้แบตฝักฝรั่งเอ้ยของอะไรฮะ
แบตหมากฝรั่ง นี่ของเครื่องเล่นไอว่าครับ
ไอว่า
จะใช้กับพวกเครื่องเล่นเทปก็ได้หรือ
สเบล
ซาเบลหรือเป็นเอ็ม
สเบลอะครับสเบล
นี่ผมยังไม่รู้เลยนะเนี่ย
ซาเบลในยุคนั้นของไอว่าก็จะมีเล่นถ่านก็ได้หรือเป็นถ่านชาร์จก็ได้
อ๋อเป็นถ่านชาร์จ
แต่ด้วยความที่รูปทรงมันเหมือนกับหมากฝรั่ง
ครับ
สมัยก่อนเขาเลยเรียกกัน
กระเป๋าแบบเนี้ย
ครับ
มันจะมีบางตัวที่ใช้
อ๋อใช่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 
รูปสูงหน่อยนะครับครับ
ครับ เออ
เนี่ยก็เป็นบางตัวที่มันใช้ไอ้นี้ประกอบด้วย
ครับผม
รูปทรงมันคล้ายหมากฝรั่งเขาเลยเรียกกันแบบหมากฝรั่งติดปากกันมา
ครับ เจ๋งดีเจ๋งดี โอเคขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ กระจกก็ไม่ธรรมดา
วันนี้มี
นี่ดีวีดีหนังครับบูเลนะ
DVD บูเลต่างๆอะไรอ่ะ
โบลิสเลยนะกุญแจมือ
Policeman กุญแจ
โอ้
ครับผม
กุญแจมือก็มีนะ มีทุกอย่างจริงๆที่นี่
มีสักกระเบือยันเรือรบนะครับมีทุกอย่าง
ครับ
สีคิดก็มี
แต่วันนี้ของเยอะนะเดี๋ยวเรามากันค่อนข้างดึกแล้ว
ถือว่าของเยอะ
ถ้ามากันเร็วอาจจะไม่ ได้ภาพนี้นะ
ครับ
นี่งานแมคโดนัลด์ป่ะ
งานแมคโดนัลล์กับของเล่นใช่ไหม
ครับของเล่น
ของเล่นหมดเลยอ่ะ
ครับ
แต่ยุคเรามันต้องอันนี้ป่ะ
เอาตอนนินจาเนาะ
เต่านินจาโทโต้
นี่
กุญแจนารูโตะนะ หลากหลายหลากหลาย ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับผมนี่งานในดิบวอลเหรอ
งานวอแถมพุยอาตาลีเหรอ
โอ้ ใช่ไหม เกมอะไรครับ
เกมอะไรมันอยู่บนหัวครับชื่อเกม
มันเขียนว่า เกมโปรแกรมสลับอาตาลิ
ตลับอาตาลีไปแล้วครับ คลาสสิก อันนี้เซย่าเหรอครับ
ใช่ครับผมโอ้โหงาน
มันเป็นหุ่นงานสมัยไหนโอ้โห
มันได้มาแค่นี้พี่แต่มันสมบูรณ์อยู่ครับ
ครับ
งานไทยไหมพี่อันนี้
อ๋อบีดเอ็ก เป็นบีดเอ็กครับ
ไม่รู้
คนวาดคนเดียวกับเซย่านะ
อืม
คนวาดคนเดียวกันบีดเอ็กมันจะมีข้างเดียว แล้วก็ขี่ม้า
เฮ้ยนึกว่าไอ้นี่หวังเฉามาฮั่น
ใช่อันนี้แหละ
ใช่ไหม
วังเชาและหมาฮัน
เพลง
มาริโอคาร์ด1992 992นี่น่าจะเป็นพวกแนวซูเปอร์ฟามิคอมนะ
ใช่ไหมฮะ อืมครับ โอ้โหเสื้องาน
น่าจะเป็นซูเปอร์แหละ
ครับ นี่ฝั่งนี้ก็มีเป็นจูราสสิกนะ
ครับ
นี่โอ้โห
แตว แนวแตวแนวแต่แนวแต่แนวแตวแนว
Star Wars โอ้เสื้อสวยๆเยอะเลยครับ ซิมสันบ้านนี่ดราก้อนบอล GT
ข้างบนก็สวยนะเป็นเสื้อวงเสื้ออะไรต่างๆ
โอ้โห ครับ
หุยโอ้โหสวยวะ
ครับพี่
ดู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 
1958 ถึงปี 2009 Led Zeppelin นะ
ดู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  ACDC
ครับ
อันนี้เสื้อผ้าหน้าผมนะครับมีขายเพียบ
นี่ครับมีคนเลือกกันเยอะเนาะแสดงว่าที่นี่ต้องมีของดีๆหลุดมาแน่ๆครับ
ครับ ครับผม น่าจะไม่แพงด้วยแหละคิดว่านะ
ครับผม โอ้โห โทรศัพท์อีกแล้วอ๋อโทรศัพท์บ้านแบบไร้สายครับ
เฮ้ย
โอ้โหอันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
สมัยก่อนเดินคุยในบ้านได้
Panasonic นะครับอันนี้
ครับ
เฮ้ยเครื่องดูดฝุ่นแบบว่าไอ้นี่นี่หว่าไร้สาย
อ๋อ
แต่ถ่านแบตหมดแล้วต้องชาร์จนะ
ครับพี่ นี่ครับหูฟังอีกแล้ว
หูฟัง in-ear
ครับ
ติดทุกอันเลยครับลองดูได้
อ๋อขอบคุณมาก
ครับผมขอบคุณครับ
ยกเว้นโทรศัพท์ที่ไม่ติด
อ๋อครับ
ฟังอันนี้คือลำโพงเหรอครับเนี่ย บลูทูธนะ
แปลกดีครับแล้วหูฟังทำไมใหญ่จังขอบคุณครับ
ขอบคุณมากพี่
ค่อยดูกัน
เข้าใจดีไซน์
ครับ
เนี่ยเปิดไฟนี่
เคาน์เตอร์สไตล์เลยอันนี้
ไอ้นี่มันเหมือนปืนฉีดน้ำคุณแบงค์เลย
B35 ใช่เขาเรียกกันใช่ไหม B35
ใช่ใช่35
โอ้โห งานออมสินก็มีนะครับ กระเป๋าตังค์กระเป๋าตังค์เหรอ
นี่อะไรอ่ะ ขอบคุณพลเอก
ปีไหนครับพี่มี2520
2520นี่มันตอนไหนวะเกิดยังไง
ครับพี่ ยังไม่เกิดกันเลยครับ
เก่าจัดทุกคน
ที่ระลึกปี 20
เฮ้ยนี่คือกระเป๋าแห่งกาลเวลาว่ะถ้าเจองานเฮ้ยอันนี้ผมเคยมีนี่ว่ะดูดิ
ครับ
อันนี้งานแม็กหมาโพนี่
งานแม็กใช่ไหมครับ กาฟิล
กาฟิล
แล้วก็กริ่งจักรยานพวกนี้ครับนี่วิทยุธรรมะเพลงจีน
ปืนฉีดน้ำยังมีเลยอ่ะ
ครับ โอ้โหนี่กระเป๋ามหัศจรรย์นะ
เฮ้ยเจ๋งว่ะเฮ้ยอันนี้มัน Ghostbusters ป่ะ
ไม่รู้ตัวอะไรครับอันนี้
ไม่แน่ใจมีถ่านด้วยทุกคน เฮ้ย QP เหรอใช่ไหมวะ ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจครับอันนี้งานเก่าเยอะครับ
ก็เมื่อกี้จับออกมาปี 2020นะทุกคน
ครับ แต่ยังไม่
เฮ้ยไอ้นี่มันไอ้นี่นี่หว่าจูเลนเจอร์นี่หว่า
นี่แหละครับ
จูเลนเจอร์จูเลนเจอร์
มีงานแม็กก็เยอะนะครับเฟรนช์ฟราย
งานแม็กใช่ใช่ เดซเยสไอ้อันนี้อะไรวะไม้จิ้มฟันเหรอ อันนี้ไม้จิ้มฟันป่ะครับ
มันคืออะไรครับเนี่ย
ไม้จิ้มฟันป่ะครับเนี่ย
แอลกอฮอล์แห้ง
อ๋อ
แอลกอฮอล์เหรอ
ใส่กับไอ้นี้หรือเปล่าเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
ยังไง หม้อไฟครับเนี่ย
เออ
โอ้โห
ใครอยากกินหม้อไฟตอนนี้นะ
มีครับเนี่ย
เราก็ไม่เป็นแล้วด้วย
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ลูกตะกร้อก็มีขาย
ลูกตะกร้อนะ
นี่โนเกียอีกแล้วอารยธรรม ยุคมิเลเนียมครับ
โนเกีย
ครับพี่
น่าจะใช้ด้วยสภาพดีนะ
ครับผม
สภาพดีมาก
ทางนี้ก็เป็นแนวรีโมทเครื่อง
หุ้ย จอย
จอยโซนี่นะครับ
ได้
อ๋อจอยคอม
จอยคอมทุกคน
โอเคอร์นะครับจอยคอมไหนทำทรงจอยเพย์หมดเลยนะครับ
เนี่ยตอนนี้ภาพบรรยากาศก็มีคนเดินกันเยอะนะครับทุกคน
ครับพี่โอ้โหของวันนี้วันนี้ของได้เรื่องครับ
นี่
อันนี้น่าเป็นพวกเครื่องเล่นวิดีโอนะครับ
ครับ
ของโตชิบ้านะครับ พวกแนวเครื่องเล่นวิดีโอเขาจะมีระบบเนี่ย reverse forward เนี่ยครับใช่ครับน่าจะเป็นกอ
ใช่ไหม อันนี้อะไรครับคุณแบงค์ power bank เหรอ
power bank ครับคิดว่าอย่างนั้น กล้องหน้ารถ
power bank
นะครับ
เฮ้ยมือถือ
เฮ้ยอันนี้ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยุค PSP ก็จะมีเครื่องพวกนี้แหละ
เออ
MP5 อะไรพวกเนี้ย
เฮ้ยอันนี้ผมคุ้นว่ะอันนี้คุ้นมาก
นี่สไลด์เป็น PSP Go
เออเฮ้ยทำไมมันเก๋ว่ะ
เจ๋งไหม
แต่มันเป็นของแบบของจีนงานจีนใช่ไหมเออ
งานจีนในยุคนั้น MP5 เพราะจะมีกล้องด้วยครับ
เออ
MP4 คือ
เฮ้ย
ดูหนังฟังเพลงได้
ทำเลียนแบบไอ้นี่ Sony Xperia
ใช่ไหมฮะ
ใช่ปะ
PSP Go ล่ะผมว่าอย่างนั้นนะ Xperia ก็ได้
เออ <laughs> โคตรเหมือนเลยเออโคตรเหมือนเลย
ไม่หายากนะงานนี้เพราะว่ามันเป็นงานการก๊อปสมัยก่อน
เฮ้ยงานก๊อปสมัยอันหายากจริงหายากจริง
หายากจริงไม่รู้เท่าไหร่
เออเท่าไหร่วะ
อย่างนี้เท่าไหร่ล่ะครับ250เหรออ๋อขอบคุณครับถามราคาก่อนนะ
ใช้ได้ป่ะครับเนี่ย
มันไปซื้อตามบ้านมา
ไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่า
อ๋อ
ใช้แล้วครับ
ครับผม
ต้องไปลุ้นแบต
อืม
ไป เช็คดู
250 บาทเนาะงานแปลกๆขอบคุณครับผม
เออเออเออ ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
แล้วค่อยมาดู
อะไรวะเนี่ยนี่อะไรครับเนี่ย วอลเหรอ
ไม่รู้อะไรครับเนี่ย
ใน GPS ติดรถ
GPS ติดรถ
อ๋อติดตามรถ
ติดตามรถอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะโอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผม ขอบคุณครับ
โอ้โห รถไฟแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์
โทมัสเหรอครับ
โทมัสโอ้โหเก๋ว่ะรถไฟแปลงร่างหุ่นยนต์โทมัสได้
ครับ
เออ
โอ้นี่งานนาฬิการ้านนี้เยอะครับ
โอ้โห
นาฬิกาแขวนเยอะ
นี่อะไรอ่ะ
แปลงร่างอยู่
Transformer เออนี่ไงหุ่นยนต์
โอ้โหแปลงร่างอีกแล้ว
แปลงไงวะเฮ้ยโอ้โหเจ๋ง
นี่อันนี้
ดูดิทุกคน
ผมทันตัวนี้
ไหน
นาฬิกาตัวนี้เนี่ยน่าจะ 20 กว่า
ยี่ห้ออะไร
25 ปีก่อนนะเคยซื้อมันจะเป็นนาฬิกาที่ไว้แกล้งคนอื่น
เออเออ เออเออเออ
อย่างมันเขียนว่าเป็น ทัชเนี่ยมันจะเป็นแบบเป็นรีโมททีวีได้
ครับผม
ถ้าเราจูนเลขปุ๊บเป็นโซนี่เป็นฟิลิปเป็นโตชิบ้าแล้วบางคนชอบไปแกล้งเพื่อนแกล้งอะไรโดยการเปลี่ยนช่องทีวีเลยใช้ตัวนี้แหละ
เออ เออเออเออโอ้โหสุดยอดเลย
ถ้าจำไม่ผิดนะ เนี่ยตัวนี้ตำนานเลยครับ
อันนี้คือสามารถ control ได้
เป็นรีโมททีวีเปลี่ยนช่องบางทีอ้าวทำไมทีวีเปลี่ยนช่องเองอย่างเงี้ย
อืม เฮ้ยผมคุ้นๆอันเนี้ยคือ
นี่เนี่ยเมื่อก่อนมันขายทองถมมามีของจีนเข้ามาใหม่แต่มันเจ๋งมากมันเลียนแบบของคาซิโอที่เป็นรุ่นรีโมททีวีถ้าจำไม่ผิดนะผิดพลาดขออภัย
ใช่ไหมใช่ไหม เออเจ๋งว่ะ
มันนานมากแล้ว
ยิงยาวกันครับค่ำคืนนี้
ครับ
ขอบคุณมากนะพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมงานโค้กครับบอล
อืม งานโค้ก
ครับ นี่โน้ตบุ๊กก็มีครับ
โอ้โหคุณแบงค์
ตามสภาพ ตรงนี้เด็ดไหม
งาน figure โมเดลเพียบเลยว่ะ
ครับ
ดูดิ
โอ้โห
โอ้โหเฮ้ย มาสค์ไรเดอร์หัวรักบี้เรานะฮะ
ครับพี่ โอ้โห
มีฮักด้วยนี่ฮัก
ครับ
ฮักล่างแบบว่า
นี่อันนี้ทำไมยังไงครับเนี่ยเดดพูล
เดดพูลเดดพูล
นึกว่าดูเวก้ามีหมวกอยู่ <laughs> นึกว่าเวก้ามีงาน
โอ้โห
figure เยอะนะครับร้านนี้
หลากหลายว่ะเออสแตมป์หมอ
ใช่พี่สแตม
ตกใจผมนึกว่าสติกเกอร์สแตมป์หมดเลย
5บาท นาฬิกาข้อมือครับ
พี่ซื้อสายใส่เอาพี่ติดทุกวัน
ครับอุ้ยนี่
ขายไม่แพงพี่เอา50 บาทพอ
อ๋อขอดูนี้หน่อยครับผม
ได้ครับไม่หาไม่ได้แล้วนะ
โอ้โหรุ่น
ติดด้วยนะ
โฟนวันด้วยนะ
ใช้ได้ด้วยนะคุยฟังตัวแรกของเสาเลย
โอ้เป็นปากอ๋อเป็นปากกา touch screen
ไหนฮะไหนฮะ
พี่ของจริง
เป็นปากกา touch screen ครับ
ดึงออกได้เลยพี่ไม่เป็นไรไม่
อ๋อ
อ๋อ
save อะไรดึงออกดิ
ไม่เป็นไรครับ จริงเลยเหรอ
ใช่พี่เปิดเอา
นี้ขายเท่าไหร่ครับ
พี่150พอ
อ๋อขอบคุณครับผมทีเราก็เกรงใจพ่อค้าเนาะ
ครับ
นี่โอ้โหอะไรบ้างครับ
เฮ้ยการ์ด Buddyfight นี่ไงการ์ด Buddyfight
ครับ นี่ไง ไอ้นี่เห็นนี่นึกถึงนี่เลย RF เลยครับ
เออเออเออ
RFTV ที่ว่าเสาอากาศเนาะ
เออใครหั
พวกคอมพิคอมเนี่ยต้องจูน RF
วใครแตกนี่นะอะไรอะคุณแบงค์
อ๋อเจี๊ยบพิสุทธิ์ไงเจี๊ยบพิสุทธิ์ทรัพย์วิจิตรนะครับกระปุกนี้
อ๋อ ร้องอะไรฮะ
ที่ร้องเพลงแจ๋วจริงอะไรพวกนี้ครับอรุณสวัสดิ์แต่อันนี้ไม่น่าจะว่าชุดไหนนะ
โอ้โห ครับ
เชฟตรงครับแต่ปกมันขาดไปหน่อย
อ๋อครับผมครับผม
พี่เจี๊ยบพิสุทธิ์ทรัพย์วิจิตร
เออเจ๋งดีอะ
อันนี้เป็นงาน magnet ของเนียเมลกิฟสันครับเรื่องนี้
ครับ <laughs> คือไม่รู้จะจับอะไรขึ้นมารีวิวให้เพื่อนๆเลย <laughs>
มัน ครับบางอย่างเราก็ไม่ทราบกันทั้งหมดนะ
มันเยอะไปหมดเลยทุกคนแล้วเราก็ไม่ได้มีความรู้แบบว่า
ครับผม ครอบคลุมเนาะ
อันเนี้ย
ที่วางซีดี
ผม ไปเจอกันที่ร้านทองเนี่ยอันเนี้ย
อ๋อเนี่ยเหรอที่วางซีดี
ที่วางซีดี
ครับพี่
ไม่ใช่ว่าเป็นอันเดียวกันแล้วมาอยู่ที่นี่
โอ้โหงั้นอึ้งเลยนะครับ
<laughs> สีเดียวกันด้วย <laughs>
เป็นตรงนู้นนะครับสว่างเนาะวันนี้ไฟสว่างสวัยเลย
เออ เออ
นี่งานเก่าๆลึกๆก็ต้องเป็นงานแบบเนี่ยหลวงปู่โตเนี่ย
เออเออ
วัดระฆังกุมารก็มีนะครับเนี่ย
ครับ เดิมๆเลย
แต่พระเครื่องเยอะนะรอบนี้ครับ
ครับผม
หลวงพ่อทวดหลวงปู่ทวดก็มี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับเลยครึ่งทางมานิดหน่อย
อันเนี้ยจะมีแต่เฉพาะของพวกแนว สายมูนะ
ครับ
ก็คือบูชาซื้อพระเครื่องบูชานะครับ
เพราะตรงนี้ต้องบอกว่าวงการพระเครื่องก็ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่คนรุ่นใหม่ที่เริ่มเล่นพระคงจะมาเดิน
ใช่ไหม
ส่องเดินจับเพราะเมื่อกี้ผมยังเจอ20 บาทเลย
ใช่ไหม
ใช่ไหมครับราคามันค่อนข้างที่จะ เริ่มต้นดี เฮ้ยอะไร
เฮ้ย PCT
ใช่ไหม
เออ
โอ้โหนี่เป็นฝาพับด้วยนะพี่
รุ่นนี้แหละที่ฮิตกัน
นี่ไงมี2ตัวเลย
เทเลคอมมีทั้งสองแบบเลยอ่ะ
ครับ
PCT นะฮะเดี๋ยวนี้หายากแล้วแล้วก็
ครับผม แต่ผมคุ้นกับ
งานไทย
นี่ฮะ
อันนี้เลียนแบบอะไรแมกนัมมาเดี๋ยว
น่าเป็นพวกตัวโกงเนี่ยจำชื่อไม่ได้นี่กบเหลาแบบนี้
เฮ้ยกบเก่าเหรอ
นี่ไงโอ้โห
ลายอะไรอ่ะ
นี่เขามีอะไรติดมาด้วย
อุ๊ย ทุกคนเห็นอย่างนี้เหล็กนะเว้ย
โอ้โหหนักอึก
มอคค่า ขอนสอมอคค่า
ครับ โอ้โห
มีขอนถงขอนทอครบเลยนะฮะ
ฮะ
เสื้อผ้านะครับผม
หนังสือครับนิตยสาร เลขเด็ดมีให้ลุ้นอ๋อโหราศาสตร์
อันนี้ เป็นพวกหนังสือครับอันนี้เป็นแนวหนังสือ
ครับ มาไรเดอร์อีกแล้วครับใช่ไหม
เพียบเลยอ่ะ
ครับ
อันนี้หัวรักบี้นะ
ครับมีแม่มณีด้วยนะครับนี่โอ้โหวันนี้คึกคักดีครับถือว่าวันนี้มาถูกวันแล้ว
ใช่ใช่
มาแล้วไม่บางทีมาบางวันนี่ก็อาจจะไม่อย่างนี้ทุกวันนะครับแล้วแต่
คือคักมากนะ
ครับบางศุกร์ก็อาจจะเงียบเหงาลดหลั่นกันไป
มือถือเพียบเลย
ครับโอ้โทรศัพท์นี่พร้อมใช้ทั้งนั้น
โทรศัพท์ขายเยอะ
ครับพี่
น่าจะพร้อมใช้เลยแหละ
มีอะไรมอเตอร์ไซค์เหรอหรืออะไรครับ
ครึ่งทางยังไงคุณแบงค์
อันนี้ใกล้แล้วครับสุดทางจะเป็นตรงไฟแดง
ผมไม่ไหว โอเคครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่เซเว่น สาขาคลองหลอด
ครับตรงริมคลองหลอดนี่นะครับพัก
เดี๋ยวเราไปเดินกันต่อนะทุกคนตอนนี้เรามาพักกินน้ำกันแป๊บหนึ่งนะฮะไม่ไหวจริงๆทุกคนอากาศร้อนมาก อากาศร้อนจริง
ครับ อากาศร้อนแล้วดีครับถ้าลมเย็นมาเมื่อไหร่เนี่ย
เดี๋ยวทิ้งขยะ
ไม่ดีแน่ <laughs> ครับ
เตรียมฝนตกได้เลย
ครับ
ถ้าลมเย็นมานะเฮ้ย
พี่ต่อว่าเล็กนะบ้านพี่ต่อเนี่ยอันนี้เล็กที่สุด
อันนี้อะไรอ่ะใช้ได้จริงป่ะครับ
โทรศัพท์ ได้จริงนะครับเนี่ยใส่ซิมโทรได้นะ
ได้ทุกเครื่อง
เล็กมากเนี่ยเขาคัดมาแล้ว
เฮ้ยอาม่าว่ะ
อ๋อคนแก่ใช้ครับปุ่มใหญ่
นี่รุ่นอาม่าว่ะทุกคน
นี่
จำไม่ได้
ตอนนี้ตำนานจัด
เออ
นี่โอ้โห
อะไรอ่ะ
ก็พอดี
เครื่อง MP3 ไหมครับยุคแรกไง
อ๋อเนี่ยเหรอ
ความจุแค่128 256เองอ่ะ
ครับ
มันจะเป็นแคปซูลยาเนี่ยแล้วเวลาลงเพลงเราก็ต้องถอดตรงนี้ออกมาเนี่ยเพื่อจะลงเพลง
เออเจ๋งดีอ่ะ
เนี่ยพี่มาเจอมา
สมัยนั้นผมซื้อ1,000 กว่าบาทลงได้แค่ 30เพลงเอง
คือส่วนมากผมจะมาปลายอาทิตย์วันศุกร์อย่างเงี้ย
30 เพลง
ใช่มัน128เมกอะรุ่นแรกๆ
แต่ก็เอามาผมก็มาอย่างละตัวแค่นั้นแหละ
เอออันนี้คือแบตในตัวไอเมมในตัว
เอ้ย
อ่ะตามนี้ครับพี่
เมมในตัว
เออ
ครับตามนี้ครับ
แล้วก็ใช้ถ่านธรรมดาแต่ว่าล้างถ่านมัน
A A 3A นะฮะ
ครับ
ที่เหมือนกัน
เออเจ๋ง
อันนี้เป็นยุค
มิ
20กว่าปีเลยใช่แต่นี้ยี่ห้อคิวแล้วครับ
เลเนียมยัง ครับผม
นี่ วันนี้ตำนานยุคนั้นนะครับใครต้องทันแหละเป็นแคปซูลแล้วก็เวลาเล่นเพลงก็
ตำนาน
อย่างนี้แหละพี่มัน
เนี่ยเลื่อนได้ไงมันก็อย่างนี้มากกว่า
เออ เจ๋งดีเจ๋งดี
เลื่อนไปเลื่อนมาอย่างนี้ขายยังไงครับพี่
อันนั้นให้ไป150 บาท
อ๋อ150 บาทขอบคุณครับ
มันต้องเท่าไหร่
อ่ะ
มันควรต้องเท่าไหร่สัก
บอกไปก็พี่จะขายผมไหม100
<laughs>
เอามา
แต่ไม่ได้ลองใช่ไหม
ใช่แต่ของใหม่ๆอะไรพวกนี้เพื่อนพักพวก
โอเค บางทีเกรงใจไม่กล้าต่อไงเดี๋ยวก็จะว่าเราต่อเยอะ
ไม่ได้คือของไม่ได้ตกไม่ได้แตกไม่ได้ขาด
โอเค
100นะฮะ
ครับบอกว่า
ดูแล้วกันทีอันนี้
ควรจะเท่าไหร่
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับนี่ได้แล้ว
โอเคโอเค
ชิ้นหนึ่ง
อ่ะคุณแบงค์ได้มาอีกอัน
ไปเต็มถุงแล้วในวันนี้
ไอ้นี่ด้วยไหม power bank
ครับ
ครับผม โอ้โหคุณแบงค์
ผมก็ต้องบางทีเราก็ไม่กล้าต่อนะกลัวเราแบบเราต่อเยอะครับ
ครับ 50 บาท ลดมา 50 บาท
50 บาทครับ
ก็ถือว่าโอเคนะทุกคน
ครับพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณแบงค์ Famicom ว่ะ
โอ้โหนี่ไง
นี่ไง
ไม่เกี่ยวอะไรกับเครื่องเล่นเกมครับเขาแลกกันเหรอในยุคนั้น
เครื่องเล่นวิดีโอเกม มีติดไว้มันจะได้ขายดี สมัยก่อนคือแบบเล่มละ20
อ๋อ
บาทนะฮะ
มันจะมีรูปอย่างนี้ให้เราไปดูเฮ้ยเนี่ยอยากได้มากเลยเนี่ย
เออ ใช่ใช่
ประมาณนั้นนะออนพ่อแม่ซื้อก็จะแพงไปหน่อย
ใช่โอ้โหนี่แบบลายเส้น
อย่าบอกนะมีเล่นเกมฟามิคอมในนี้ด้วย
ไม่แน่ใจเลยคุณแบงค์
ครูวาดเองแล้วแบบมีเติมแต่งเล่นเกมไงข้างใน
เออตอนนี้โดเรมอนกระแสกำลังมาอ๋อนี่ไง
โอ้ข้างหลังไง
ว่าอะไรวางตลาดปุ๊บ Famicom เล่มแรกและเล่มเดียวขนาดนี้ที่แจกเครื่องวิดีโอเกมเอ้า
แจกด้วยเหรอ
เออ
ไม่รู้เล่นชิงเอ้ยนี่
วิธีการคืออะไรอะรีบบอกจองเป็นเจ้าของกับร้านใกล้บ้าน
ร้านใกล้บ้านเขาอาจหมดแต่ต้องมีอะไรให้ลุ้นที่ร้านหนังสือแน่ๆเลย
เออ
นะฮะ
ก็อาจจะมีการชิงโชคอะไรสักอย่างนะที่ชิงเครื่อง
ครับ
Famicom โอ้โหนี่โคตรตำนานเลยทุกคน
อันนี้ นี่เรื่อง
โดราเอมอนกับเครื่อง Famicom ครับเฮ้ย
แล้วอันนี้ล่ะครับโคทาอะไรโคทาโร่นี่ทันไหม
อ่ะ โคทาโร่นะ คือทุกคนครับเราไม่อาจจะส่องเข้าไปที่ร้านได้ครับเนื่องจากมี
ครับเดี๋ยวโดนแบบรอบที่แล้วอีกนะอันตราย
<laughs> มีหนังสือแบบว่าอัศบรหึมนะครับผม
โดนลบเลย ครับ
เราเลยไม่สามารถที่จะส่องให้ทุกคนได้เห็นได้นะ
ครับผม
เอาล่ะยิงยาวต่อไปใกล้แล้วคุณแบงค์
ครับใกล้แล้วครับเนี่ยเราเห็น
ใกล้สุดแล้ว
กระทรวงกลาโหมแล้วด้านหลัง
อีกนิดเดียวโหนี่ก็เครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะครับคุณแบงค์
นี่โน้ตบุ๊กก็มีเนาะ
รถ
แล้วก็พวกกล่อง
เอออันนี้อะไรอะฮับเหรอ อันนี้ฮับ USB เหรอ
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะขยายใช่ไหม
เออเอาไปขยาย USB
ครับพี่
จาก3ออก4
อ๋อ
หรือเปล่า
พอโน้ตบุ๊กมีแค่2ช่องมั้ง 2-3ช่องแค่นี้เอง
ครับ ครับผม
ตัวนี้สภาพดีนะของ Acer
ผมนึกถึงมิสเตอร์บีนว่ะ
มีมิสเตอร์บีนใช่ไหมของมิสเตอร์บีนสีน้ำตาลเนาะ
เออ แบตเตอรี่อะไรมีครบเลยอ่ะ
ครับพี่นี่ฮะนี่ Core i3 นะครับนี่มีการ์ดจอ
เออ
NVIDIA GeForce ด้วยนะโอ้โหยุคนั้นนี่มีการ์ดจอนี่น่าจะเล่นเกมได้
เออ NVIDIA GeForce ก็ได้เล่น GTA ได้แล้วนะ
พอสมควร GTA San Andreas ได้เลยนะผมว่าเนาะ
น่าจะ work น่าจะ work โอ้วันนี้ก็เริ่มเก็บร้านกันแล้วอ่ะ
ครับผม ตอนนี้จะ5 ทุ่มครับเอ๊ะเก็บกัน
ครับผม
แล้วเหรอ
เออเฮ้ยกระดูกหมา
โอ้โหนี่
กระดูกหมาปะ
ใช่ใช่ กระดูกหมู
หรอ
<laughs> เป็นอายุฮะ
อ๋อวิทยุ
วิทยุเหรอครับ
โอ้ยวิทยุทุกคน
อย่างนี้ขายไงครับพี่
แต่ผมอย่าเพิ่งเอาไปเลยผมยังเพิ่งได้มายังไม่ได้ใส่ถ่านเลย
ยังไม่ได้ใส่ถ่าน
เหรอ
เนี่ยมันดึงเนี่ยตอนแรกผมหาที่เปิดอยู่นานแล้ว
นี่เป็นวิทยุเหรอพี่
เฮ้ยแปลก
เนี่ยต้องใช้ดึงเนี่ยออกไงที่ดึงออกมาดึงมั้ง
อ๋อ วิทยุกระดูกหมา
อ่า
ดึงไง
อ๋อดึงออกมา
ดึง เดี๋ยวมั้งฮะ
อ๋อเพิ่งได้มาใช่ไหมพี่
เพิ่งได้มายังไม่ได้ลองถ่าน
เออ
กำลังดีดึงเนี่ย
พี่ดึงดีกว่าผมไม่กล้าดึง
ไม่เป็นไรดึงตาหนึ่งอะเราจะใส่ถ่านไป
อ๋อต้องใส่ถ่านตรงนี้4ก้อน
ก้อน แต่เพิ่งได้มา
อืม อ๋อยังไม่ขายใช่ไหม
ครับยังไม่รู้ว่าดังไม่ดัง เดี๋ยวดีเจ๊นั่นแกไม่มาแกขายถ่านอยู่
อ๋อ ครับผม
ไม่
อืม
รูปทรงเก๋
กล้าไป ฮะ
เก๋ดีนึกว่ามีตามราคาตามสภาพอะไรเงี้ย
เออ
แต่เหมือนได้คนจับหลายคนแล้วนะ
ครับ
เรียกจับหลายคน
โหมีหมุนได้
แต่ยังไม่เอาขายใช่ไหมโอเค
ครับ
เออ
นึกว่ามีราคาตามสภาพ
ก็ผมซื้อมา40มาไปได้50แล้ว
50 บาท
50 บาท
เอาไปเลยเอาไปเลย
ครับแต่ไม่รู้ดังไม่ดังผมไม่ได้ซื้อ
นี่ ไม่เป็นไรครับมันเอาไปยืน
นี่คนจับเยอะแล้วเนี่ย
แบบพวกแก๊งสามช่าไงฮัลโหลฮัลโหลเอาฮา
แต่คนจับไปเยอะแล้วเนี่ยถือไปเลยพอรู้ว่า
50 บาท วิทยุทุกคนวิทยุกระดูกหมา เก๋นะ
สวย
อันนี้งานเก่า
หลายคนเดินผ่านไป
น่าจะตรงยุคแต่ว่าเป็นวิทยุที่ทรงเหมือนจริงมากนะฮะนี่เห็นปะ
อันนี้ตามสภาพนะครับเดี๋ยวไปตั้งโชว์ขำๆ
ตามสภาพ
ตั้งโชว์
คุณแบงค์จัดอีกแล้วนะฮะ
ขอบคุณมากครับที่ขายให้ผมนะ
50 บาท
เอากำไร10 บาทนะ
ครับได้ขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณครับ
เดินมาก็หลายตลาดไม่เคยเห็น
ผมก็คิดว่ากระดูกหมู
ไม่ได้ตอนแรกซื้อมายังดีใจเลยถามมัน
อ๋อครับครับ
40 บาทต่อเลยไอ้พอดูไม่ใช่
เท่เลย
เอามากำไรที่10 บาทนะครับขอบคุณมากพี่
ครับ ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ นี่ได้แล้วได้แล้ว
<laughs> คุณแบงค์ ได้มาเฉย
ราคาดีด้วย
กล่องดินสอ ในอดีตเราเป็นอย่างนี้จริงๆนี
นี่ครับ นี่มันรถปอร์เช่นี่นะ ใช่ไหมครับ
่
นี่โอ้โหสวยเลย
สวยสวยว่ะโคตรสวยเลย sport car อันนี้คือแบบสมัยผมเด็กๆเลยอ่ะ
เปิดได้ไหมครับ
คุณแบงค์ โอ้โห
โอ้โหนี่
ข้างในมันเจ๋งๆทั้งนั้นเลยอะดูดิเห็นป่ะ
นี่ครับ อ๋อมีที่ใส่ยางลบ
เออแต่ก่อนผมใฝ่ฝันอยากได้แบบเปิดฝาสองข้างมากๆเออเดี๋ยวแล้วมันเอาปากกาเสียบเข้าไปใส่หัว
นี่ไงใส่เป็นสี ใช่ไหม ครับ
เจ๋งว่ะ
สวยจริงสวยจริง
เออแล้วก็มีพวกแนวคุณแบงค์นะเนี่ย
นี่ครับวิทยุที่เป็นน้ำเขาเรียกทรงเหมือนหม้อหุงข้าวเนาะ
หม้อหุงข้าว
ทรงเหมือนหม้อหุงข้าวเขาเรียกกันอย่างนั้นแต่เป็นวิทยุซีดีครับยุคท้ายๆแล้ว
เออ ยุคท้ายแล้วนะ
ของโซเคนนะครับที่เขาทำเป็นพวกนี้ขายกัน
เออว่ะ
นี่อะแดปเตอร์พวกโน้ตบุ๊กอะไรเงี้ยบางทีเราก็มาดูได้
เออ
ก็ไหนๆไม่ได้มาบ่อยๆครับต้องซื้อครับ
ครับ
ถ้าซื้อคือเราต้องชอบ
ครับ
ถ้าเรายังไม่ชอบหรือราคายังไม่โดนก็อาจจะยังไว้ก่อนแต่นี้ต่อแล้วเขาให้ก็ต้องเอาครับอีไอตัวนี้มันจากเรื่องอะไรนะ Squid Game เหรอ
โกโกวาโกจิโซซูชิระ
ใช่ไหม เป็นลำโพงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ย Squid Game
นี่อะไรวะเข็มขัดแปลงร่างเหรอวิทยุแปลงร่าง
เหรอใช่ ของเล่นอ๋อเป็นโทรศัพท์พี่โอ้ยแปลงร่างป่ะ
เออ
มาสไรเดอร์
มาสเตอร์อะไรสักอย่างใช้โทรศัพท์
อันนี้เป็นของธนาคาร CIMB ครับเป็นรถอะไรสักอย่าง
สี่ น่าจะเป็นส่งเสริมการขายเว้ยอันนี้
ตุ๊กตาเนาะ
เออ
รุ่นนี้เมื่อก่อนฮิตเหมือนกันนะซัมซุงเนี่ยจำชื่อรุ่นไม่ได้เขาเรียกรุ่นอะไรแต่ว่าฮิตกันอยู่
เออ ครับ
มันทนนะ
โอ้นี่อะไรเนี่ยพัดลมที่กดพัดลม
อ๋อครับ
อ๋อครับผม
ยี่ห้อนี้เลย เปิดอยู่150
ครับผม
นี่พี่โบนเต็ดว่ะ
เออ Underground
โบนเต็ด
อ๋อข้างใน เป็นเกมทหาร
อ๋อโอ้แต่ว่าก็เป็นมีแผ่นนะครับอันนี้
คนละเกมแล้ว ใช่
มีแผ่นอยู่นะ
PSP
หมดวอนเต็ดครับ
อ๋อ
ผมก็เพิ่งรู้ว่าเปิดมาอ้าว
อ้าวแผ่นไม่ตรงกันถ้าตรงนี่ก็จะได้เล่นตามปกเลย
เยี่ยมเลย ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่
โอ้โห
โอ้ฝั่งนี้อะไรเขาเนี่ยหมวกอาราเล่อีกแล้ว
ร้านขายหลากหลายว่ะ แต่
แต่โคมไฟนี่สวยดี
เออนี่
ครับไอเดียดี
เฮ้ยตลับแฟมิคอม
ฮะมี
ตลับรวม
รวมฮิตสีหนึ่ง
เกมอะไรบ้างเนี่ย ดูมันสักนิดหนึ่ง
ครับพี่ต้องถามพี่แล้วอันนี้
รถล้วนๆนะครับ
ขับรถต้องมีนี่แน่ๆเลย ตึ๊ดตึ๊ดอะไรพวกนี้ตึ๊ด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 ไหนจะฮิตมาก
รถไฟ
รถไฟเตอร์ใช่ไหม
ใช่
ต้องมีแน่ๆนี่ไง
มีแน่นอน
รถไฟเตอร์อยู่นี่ไงแต่ปก
ไม่ มันมีไม่กี่เกมครับคุณแบงค์
ยัง แต่เนี่ยชื่อมันนี่ครับรถไฟเตอร์เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
แต่ปกมันยังแบบโอ้โหปกทำซะน่าเล่นเลย
เฮ้ยแต่ถ้า4-1นี่ชัวร์เลยมันมี4เกมจริงๆ
ใช่ครับ
แต่ถ้าไอ้999 เกมนี้
นั่น 10 เกมซ้ำใช่ไหมครับ7 เกมซ้ำ
ใช่ หุ้ยคุณแบงค์นี่สเก็ตบอร์ดมือ
อ๋อเนี่ย นี่สไปเดอร์แมนนะเด็กๆชอบเลย
โอ้โหเล่นไม่เป็นแล้วนะฮะตอนนี้
ครับ วางคืนเขาก่อน
แม่
อ้าวตรงนี้ตัน เดี๋ยวนะเขาซ่อมอะไรกันอยู่ในห้องนี้ก็มีอุ้ยมี
เออ
อะไรทำวอล์กแมน
ต่อ Walkman เหรอ
นี่ไงอันนี้ของโตชิบ้า
เออ
นี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ของที่นี่มีที่เกาะเหน็บเอวด้วย
ไอ้รุ่นนี้น่าจะเก่า
ครับแต่ที่เราไม่ค่อยน่าจะคุ้นคือเคนวูด
โตชิบ้าใช่ไหม เฮ้ยทำไม Kenwood เหรอมีเหรอ
ทำซาเบลด้วยครับเนี่ยเราจะคุ้นจากเครื่องเสียงรถยนต์เนาะเครื่องเสียงบ้านใช่ไม่คุ้นเลย
อันนี้ไม่เคยเห็นเลยอะ Kenwood เฮ้ย Kenwood ก็ทำ Soundbound เหรอ อันนี้ใช่
น่า
Soundbound เหรอคุณแบงค์
ใช่ครับซาเบลแน่นอน
ไม่ใช่ไมค์ลอย
ไม่ใช่ครับ
เนี่ยที่เสียบไมค์ป่ะ
อันนี้คือหูฟังกับไมโครโฟนนี่ไง
เอาหูฟังเหรอ อ๋อเป็นที่ใส่เทป
ใช่ครับใช่นี่รุ่นที่ถือว่าบางและยุคนั้นครับ
เฮ้ย Kenwood นี่ไม่รู้จักจริงๆอะไรเนี่ย
ครับนี่
Panasonic
ครับนี่อันนี้วอล์กแมน
เฮ้ยโซนี่ทำไมมีจอด้วยอะ
อันนี้น่าจะเป็นเครื่อง MP3 เนาะ
หรอ
นี้ขายเท่าไหร่ครับพี่
โอ้
อันนี้เป็นตัว record
อ๋อ
บันทึกเสียงเวลาเสียบขายอยู่500
แล้ว จอมันแสดงผลยังไงอะ
500 มันก็คือจะมีเป็นบอกว่า track ที่เท่าไหร่อย่างเงี้ยอะไรเงี้ยแล้วก็มีเวลาบอกว่าบันทึกไปกี่นาทีอะไรแล้วอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับผมเออ
พวกนี้ยุคหลังๆหน่อย อันนี้ก็เป็นยุคสีลูกกวาดหน่อยของ
นี่อะไร
Panasonic จะเป็นเครื่องใสๆ
ครับ
นะครับนี่ก็ถือว่า
อันนี้ขายตามสภาพหรือใช้ได้พี่
ตัวไหนครับ
พวกนี้ซาเบลเนี่ย
พวกเนี้ยครับ
ตัวนี้ใช้ได้นอกนั้นยังไม่ได้ซ่อม
อ๋อตัวนี้ซ่อมแล้ว
อย่างซ่อมแล้วเท่าไหร่ครับผม
650
อ๋อ650
เออแต่เปิดติดแน่นอน
นี่ พี่ต่อนี่ 3210นี่ครับอันนี้
3210 เออ
โอ้
เจ๋งดีส่วนในนี้น่าจะใช้ได้หมดนะ
ครับผม
มีโทรศัพท์ Impact ไอ้กล้อง Impact
นี่กล้อง กล้องดิจิตอลก็เยอะครับ
Compact เจ๋งดีเจ๋งดี
ครับเดี๋ยวต้องสุดทางพอดีครับ
สุดทางที่ปลายสายนะครับทุกคน
ครับผม
ก็ประมาณนี้คุณแบงค์สำหรับการมาเดิน
ครับ
คลองหลอดในครั้งนี้นะเรามาอยู่ที่ถนนอะไรคุณแบงค์ถน
ครับ อันนี้ถนนแพร่งนาราครับ
นแพร่งนรานะครับยิงยาวไปตลอดสายเลยเห็นไหม
แพร่งนาราครับ ใช่ครับนี่แหละที่เขาเรียกกันหลังกระทรวงเพราะว่าเนี่ยมีกระทรวงกลาโหมแล้วก็มีกระทรวงมหาดไทย
ทุกคนจะเห็นว่ากระทรวงกลาโหมอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้จะยิงยาวไป
ครับ ไปทางศาลเจ้าพ่อเสือทางนู้นนะครับ
ศาลเจ้าพ่อเสือนะครับแล้วก็ตลอดแนวทั้งหมดเนี่ยที่เราเดินมาก็ให้เพื่อนๆได้เห็นแล้วนะครับว่ามีอะไรขายในวันนี้
ใช่ครับผม ครับ ใช่ครับ
ซึ่งสัปดาห์หน้า
ต้องบอกกันว่าวันนี้ที่เรามากันคือวันศุกร์อีกแล้วเพราะผมเคยมาวันธรรมดาแล้วบางทีอาจจะร้านค้าอาจจะมากน้อยต่างกันไป
แล้วก็ต้องบอกว่าแต่ละศุกร์ของขายไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำแล้วร้านจะเยอะไม่เท่ากันแต่วันนี้จังหวะเรามาแล้วดวงดีหน่อยเพราะว่าร้านค้าตั้งกันค่อนข้างเยอะครับผม
ใช่ ครับผมเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปที่ครั้งเดียวที่อาจจะได้ feel นี้
บอกกันว่าของเราอาจจะไม่ถามทุกชิ้นเพราะว่าถ้าชิ้นไหนเราจะซื้อเราสนใจเราจะถามให้
ครับ ครับ
ถ้าถามทุกชิ้นเลยเราไม่ซื้อบางทีบางคนเขาอาจจะเป็นเราเป็นคนแรกของเขาซึ่งเขาอยากจะขายเราไปถามปุ๊บเราไม่ซื้อบางทีเราก็เกรงใจบ้างเหมือนกันบางคนอาจจะถามว่าไม่ถามนี้ให้หน่อยไม่ถามนะให้หน่อยบางทีเราก็เกรงใจเขา MP3 เขาบอกว่า
ครับ
เท่าไหร่ล่ะถึงจะราคาเท่าไหร่ถึงจะไม่แพงอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
เราก็บอกปุ๊บเขาให้ก็ต้องซื้อเพราะตามมาถือว่าเขากล้าต่อส่วนอันนี้ผมยังคิดอยู่ว่าโอ้โหแกเขาต้องขาย
ใช่ ใช่ ผมคิดว่ามันเป็นของจริง
ไม่ใช่ตอนที่แกบอกว่าแกยังไม่ขายหรอกเราคิดว่าเก่งกำไรแน่อาจจะต้องแบบหลายร้อย
เออ เฮ้ยแกไม่ขายจริงๆนะเมื่อกี้แกคือท่าทีไม่ขายแล้ว
ใช่ อาจจะผมคิดว่าตรงมี 400-500แน่เฮ้ยเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนใส่ฐานถ้าติดผมอาจจะอัพราคา
เออ เออ เออ
ก็เลยบอกลุงเอาสภาพเท่าไหร่ใครมาซื้อก็ไม่ขาย
ผมได้มา40 บาทขาย50 บาท
50 บาท
กำไรลง10 บาท
ก็แบบจริงๆน่าให้ลุงสักร้อยนึงนะแหมลืมไปแล้ว จำร้านกันไม่ได้แล้ว
คือเอาเป็นว่าเป็นตลาดที่ต้องบอกว่าของถูก
โอ้ เนี่ยอันนี้คือถูกจริง
เขาเรียกว่าปฐมภูมิ
อันนี้ต้องบอกว่าผมซื้อมาเนี่ยผมนึกถึงพี่ต่อเลย
เออ
ถ้าเจอพี่ต่อผมจะให้แกแหละหลังเบื้องต้นเดี๋ยวไปลองเทสดูก่อน
ครับ
ก็ติดเพราะว่าอันนี้หายากกว่าโทรศัพท์กระดูกหมากระดูกหมูของจริงอีกเพราะผมเคยให้แกไปอันนึงเป็นที่เป็นกดแล้วมีเพลงอ่ะ
เออ ครับ
อันเนี้ยวิทยุ FM พี่วันนี้แรจริง
เอาจริงๆนะ
ครับ
ผมเดินกับคุณแบงค์มาไม่เคยเจอนะ
ไม่เคยเห็นพี่ยังคิดว่าของจริงเลย
เออ ใช่
เราผมก็คิดว่าของจริง
ที่ไหนได้เป็นวิทยุ
วิทยุแล้วก็เนี่ยตรงนี้หมุนใช่ไหมครับแล้วเป็นคลื่นเนี่ย101อันนี้คลื่นบ้านเราด้วยนะเนี่ย9288อ๋อไม่ใช่เดี๋ยว
เออ
เนี่ยเลยเนี่ย
ก็เจ๋งเลย
แล้วก็มีตรงนี้เป็นได้เป็นเสียง
หากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง JinnyRetroGame ด้วยวันนี้ผมกับคุณแบงค์ต้องขอตัวลาไปก่อนละบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับ ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ